สวัสดีครับเอวิถีคนเดินดินครับผม คนผู้ให้เอ็ดกับเก่าแซบรายงานโตครับผมมื้อนี้น้องนัทสวัสดีหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
น้องนัททักกระตือนนอนครับผมฟูอังหยางเลยครับ <laughs> น่าจะถึกใจ มื้อนี้มีเมนู อีกเมนูหนึ่งมานำเสนอครับพี่น้องแต่ ว่า เมนูนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดกินโดนแล้วครับแบบผู้เฒ่าอยาก ก็เลยเพิ่นก็ได้ซื้อมาให้เฮ็ดให้กินครับ มาเบิ่งเมนูเฮาเลยครับมื้อนี้เป็นอิหยัง เนี่ยพี่น้อง เนี่ยครับ สิเป็นเมนู ไอ้ปลากระพงนึ่งบักนาวครับ <laughs> มันตัวใหญ่หลายมันลดล่นซึ่งพี่น้องเลยตัดหางมันออก วางสั่นสิได้ภาพงามกว่านี้อยู่ครับ แต่เอาบ่ตัดออกเดี๋ยวหางมันโพงนี่มัน สุกบ่เท่ากันครับพี่น้อง เนี่ยครับ สิเป็น ปลากระพงนึ่งบักนาวครับ หน้าหม้อนะพี่น้องหาฝาหม้อปิดก่อนฝาซึ่งปิดก่อน จังมาคอยเบิ่งว่า หน้าตาสีสันมันสิออกมาแบบจั่งใดครับ เป็นตากินบ่ ติดตามตอนต่อไปพี่น้อง ปิดฝาได้เอาฝาซึ่ง ติดตามตอนต่อไปครับ พี่น้องวันนี้ โอ้เปิดเมฆพี่น้อง น้ำเกือบแห้งก็
สรุปไปส่งแล้วครับ
เนี่ยพี่น้องหน้าตาสีสัน ปลาสุกแล้วครับเบิ่งเหงือกกันเพื่อความมั่นใจ
สรุปมาส่ง
สุกแล้ว ราดน้ำจิ้มเลยพี่น้อง นี่ โอ้ยน้ำจิ้มแล้วมันสีเฮีย นี่ เป็นยังไง พ่อใส่ได้ป่ะพี่น้อง ตาสีสันกับบ้านนี่ อันผู้ใดมักหั่นบักพริกก็ต้องตำกันเลยนะครับหั่นเรา
พ่อค่ะสรุปมันส่งแล้วค่ะ
เนี่ยครับหน้าตาสีสัน ปลากระพงราดพริกของผมครับเป็นยังไงพี่น้อง เป็นตาแซ่บปะ ปิดไว้หนึ่งจักนาทีหนึ่งกะใส่การได้แล้วพี่น้อง ติดตามตอนต่อไปครับ พี่น้องมาบัดนี้มาเบิ่งกันครับหน้าตาสีสันจะเป็นยังไง เปิดเมฆแอนแอนแอนโอ้ ว้าว เป็นไงพี่น้อง หน้าตาสีสันใส่ได้ปะ เนี่ยครับ กับข้าวแลงเขาจะเป็นไอ้ปลากระพงนึ่งบักนาวพวกนี้แถมหางขาดอีกต่างหากพี่น้องซะว่ามันตายหรอแม่ <laughs> เดี๋ยวบอกกันคลิปหน้าครับผมนี่ครับลากันไปตรงนี้ เดี๋ยวเบิ่งกันสัตว์ครับ เอา บอกกันคลิปหน้าครับคนผู้ให้ เฮ็ดกับข้าวแซ่บ ขอลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ